สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำรถไป2คันนะครับ แต่ว่าวันนี้คันนี้เสร็จทีหลังนะครับผม เพราะว่ามันติดปัญหานะครับผม คือเมื่อเช้าทำเบรกนะครับ ดันทำรถไฟชนกันเองนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยนัดคนไว้ นัดอะไรลูกค้าไว้2คนนะครับ ที่ไหนได้ มาชนกันเลยนะครับผม โอ้ตายเลยผมต้องโทษตัวเองหนักๆเลยนะครับ อันนี้พี่คนนี้เขาทำโชคนะครับ นี่เขาทำโชคหลังคู่นะครับนะฮะ ก็เลยใช้เวลานานสักหน่อยนะครับผม อันนี้มืดเลยนะครับ อีกคันนึงเป็นดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรกหลัง รุ่นนี้แหละครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ทีนี้แล้วเดี๋ยว วันว่างๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกันนะครับ คันนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ที่มาช่วย ทำหลายอย่างเลยนะครับ ช่วยทำหลายอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากๆคันนั้นนะครับ คันคลิก ดิสเบรกหลังนะครับ อันนี้ก็เขามาทิ้งไว้นะครับ ผมเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นโชค PCX นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองนั่งเลยนะครับ เพราะว่ามัน จะเตี้ยกว่านิดนึงนะครับ จะเตี้ยกว่านิดนึง แล้วก็เตี้ยกว่าของคลิกนิดนึง แต่ว่ามันน่าจะนิ่มนะครับ แต่ว่ามัน ถ้าเป็นโชค PCX เนี่ยค่อนข้างทำยาก มันจะติดเฉียวเฉียวคานพอดีนะครับผม นะ นี่ก็มันจะมืดๆหน่อย ก็ถ่ายได้ประมาณนิดๆนะฮะ เนี่ย นี่ก็ ต้องแยกได้นะครับ หมุนได้ตาม ที่มันเป็นฝั่งนู้นก็ปกตินะครับ ตามที่เขาเป็นนั่นแหละนะครับผม ก็วัดตามโครงนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยนะฮะ ด้านนี้ครับ งอมนะครับ วันนี้งอมเลยนะครับ ไหนๆก็ เพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวขอสำรวจรถคันนี้หน่อยนะครับ คันนี้เป็นโชคคู่หลังของ PCX ปี 2017 นะครับผมเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่อยากถ่ายป้ายทะเบียนเท่าไหร่เท่านี้แหละเนาะ เพราะว่าเป็นคู่ก็พอแล้วนะครับ ต่อมาก็มานี่ นี่ปั๊ม อะดรีลีน นะครับผม แล้วก็จาน ไอ้นั่นนะฮะ ยามาฮ่าจูปิเตอร์นะครับ ใช่เปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะครับ จานจูปิเตอร์ จานจูปิเตอร์ ปั๊มบนก็ ปั๊มบน นี่ต้องเป็นเบรกธรรมดาอยู่นะครับ นี่มาดูปั๊มบนปั๊มลอยเขานะครับ นี่ อะดรีลีนอะดรีลีนอะดรีลีนนะครับ แต่ปั๊มกระทุ้งเป็นทรงนี้นะครับ อ๋อปั๊มมันจะนุ่มๆมากครับนุ่มมือจริงๆเลยปั๊มแบบนี้นะครับ หัวทิ่มแน่แบบนี้นะครับ ปั๊มหน้าหัวทิ่มแน่นะครับ อ๋อ ปรับได้ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองขย่มเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ่ายให้ดูสั้นๆประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็ ไม่มีเลยนะครับวันนี้ไม่ว่างจริงๆดูมือนะครับวันนี้ผมล้างมารอบหนึ่งแล้วนะ มอมมากนะครับ ทำ2คันนะครับจริงๆผมจะทำแค่วันละคันนะครับถ้าเผอิญตัวเองนี่ ทำรถไฟชนกันครับจำไม่ได้นะครับผมไม่ได้กากระบาดไว้วันที่กากบาดไว้ ต้องโทษตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่รอพี่เขามาเอานะตอน3 ทุ่มนะครับพี่เขาโทรมาบ่อยแล้วเกรงใจเหมือนกันแหละแต่ว่ามันไม่เสร็จนะครับผม ไม่รู้จะทำยังไงนะครับขออภัยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับว่ามัน นิ่มประมาณไหนนะครับผม ค่อนข้างนิ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ ชนอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่ามันนิ่ม นิ่มๆนุ่มๆอ่ะ นะ แต่มันก็ค่อยๆถอยขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับประมาณนี้ในการกด ของผมนะครับแต่ว่ามันก็นิ่ม กว่าโชคคลิกเดิมๆมากครับเพราะว่ามัน เป็นโชคคู่อยู่แล้วเนาะ โชคคลิกเดิมๆนี่กดไม่ลงเลยครับแข็งมากอันนี้น่าจะพอดีสำหรับขับใช้งานครับสำหรับโชคคู่นะครับ โอเคนะครับผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ